เราพี่แน่นะ
ได้หรอยี่ไรกูเหรอ
ไอ้เกลเกลเลย คนนี้เนาะ อ๋อ
สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับมาเจอกับช่อง APICHAT CHANNEL นะครับ นั่นแหละนะครับ ทุกคนเราจะมันเราจะมันกินมะไฟนะครับต้องกินแบบไหนนะครับ ทุกคนที่ไม่หมดกินทั้งวันทั้งคืนทั้งอาทิตย์ไม่หมดต้องทานยังไงนะไปกินแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ ทุกคนทุกคน let's go นั่นแหละนะครับ ทุกคน ดูบรรยากาศวันนี้
นั่นแหละนะครับทุกคน
บรรยากาศวันนี้นี่นะครับก็เรามา
ดู
ให้ปล่อยอะไรก็
กินในโบโต้โบโต้นะครับ
ได้ไหม
แล้วก็แบบเรามากินในโบโต้นี้กินยังไงก็ไม่หมดนะครับทุกคนคือแบบ
หมด หมดโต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 
ดูครับ เยอะมากนะครับโอ้โห ดูดูดู
เอาซาเบ้
อะไร
อะไรซาเบ้อะไร
โอ้
นี่นะครับ
อะไร
นี่นะครับแบบโอ้โหเยอะมากนะครับ ดูดูดู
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 ดูสิ
โอ้โห
อาเกฟาดูนะจ๊ะ
มีทั้งโต้เลยนะครับ
อาเกฟาดูอาเกฟาดู
ดู
อาเกฟอามิเลฟาดู
เราเราขี้เลยอ่ะ
เลย
เราขี้แน่นะ
ได้หรอยี่ไรกูเหรอ
ไอ้เกลเกลเลย คนนี้เนาะ อ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โอ้ โตโต เวระเวระ
โอ้ทุกคนคือแบบหวานมากนะ เรามากินแบบนี้กินทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีกินไม่หมดครับ
เอาละสิ
คนนี้เนาะ คนเนาะ เจเราที่แย่
เนาะ
กูเนาะ มาได้อ่ะ คง